สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่ติดตามช่องใบเฟิร์นพารวย คลิปนี้น้องใบเฟิร์นจะพารวยจริงๆนะ แนวทางของหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก กันยายน หกสี่ นี้ มีตัวเลขแค่ สี่ ตัวเท่านั้น เอามาจับกันให้ครบแล้วก็นำไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ ไม่สนับสนุนการเล่นหวยเล่นพนันใต้ดินที่ผิดกฎหมาย ให้นำไปซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้น จะได้ผลรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า อันนี้ก็แล้วแต่ดวงของทุกๆท่านนะคะ งวดปัจจุบัน สิบหก กันยายน หกสี่ ให้เด่น หนึ่ง กับสาม แล้วก็สามกับห้า จับกันได้ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า สาม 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 ห้า ส่วน หนึ่ง หนึ่ง กับ ห้า ห้า น้องใบเฟิร์นแถมให้ เพราะมีความรู้สึกว่างวดนี้จะมันมันจะเบิ้ลหรือเปล่า นะคะ แนวทางมันจะเบิ้ลหรือเปล่านะคะ ก็กันกันไว้ ตัวเลขก็มีแค่หกหางเท่านั้น ซื้อลอตเตอรี่ก็อย่าลืมกลับด้วยนะคะ เผื่อว่าออกตัวกลับนะ งวดนี้อาจจะเบิ้ล แล้วเราก็มารอผลกันนะคะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดใจให้ผ่านได้เลย ตัวเลขก็มีเพียงเท่านี้ ฝากไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ งดดราม่าใดๆทั้งสิ้นค่ะ สวัสดีค่ะ